ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเปราะบาง พร้อมมอบของอุปโภคบริโภคแก่ผู้ป่วยติดเตียง และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ครับ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยปลัดจังหวัดนราธิวาสรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสนายอำเภอรือเสาะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพมจและอสมลงพื้นที่เข้าเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางและผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสพร้อมยังมอบถุงยังชีพของสภากาชาดไทยเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นจำนวนสองรายโดยทั้งสองรายอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลโคกสตออำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสได้แก่นางซือมาลาเตะอายุแปดสิบเอ็ดปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับแปด ตำบลโคกสตออำเภอรือเสาะ และนายมงศักดิ์มงคลดาหาแมอายุยี่สิบห้าปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสี่ทับสิบห้า ตำบลโคกสตออำเภอรือเสาะโดยพักอาศัยอยู่ภายในบ้านซึ่งมีครอบครัวดูแลอย่างใกล้ชิด
โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้เน้นย้ำนายอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และก็อสม ให้ดูแลสุขภาพและอำนวยความสะดวกแก่กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และกลุ่มเปราะบางให้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พวกเขาเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น